แล้วก็อาจจะต้อง เกาะแมนยูเข้ารอบไปเงี้ยเกาะแมนยูเข้ารอบกูใช้คำผิดแล้วมั้ยเนี่ย <laughs> ทำไมวะเดี๋ยวนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะยุคนี้ฮะ งงมากเลย คือฟุตบอลทีมอื่นมันเก่งขึ้นหรือไงวะใช่ไหมแต่ก่อนแมนยูนี่หัวปุ่มเลย แล้วมาช่วงเนี้ยหรือมาตรฐานเขาตกลงวะหรือทั้งทีมทั้งอื่นนะเขาเก่งขึ้นวะ มันเกิดจากอะไรวะแมนยูมันเตะ ด้อยกับเขาหรือไงหรือคนอื่นมันเก่งขึ้นไปวะ น่าวิเคราะห์เหมือนกันนะ <laughs> แต่ก่อนนี่มึงเอ้ยเอากี่แชมป์มา4แชมป์แม่งแทบจะชนะ กวาดถ้วยทั่วโลกมาแล้วอ่ะทีมขนาดนั้นอ่ะแล้วมาปัจจุบันทำไมเป็นอย่างนี้วะ <laughs> เราต้องคิดว่าทีมอื่นเขาเก่งขึ้น ใช่ป่ะเก่งขึ้นมาทัดเทียมกันละอะไรอย่างเงี้ย พูดอย่างเงี้ยมันจะสบายใจ <laughs> กินน้ำนิดหน่อย มาเรื่องที่สอง ครูครับ รีวิว Cold Steel Verdict ให้หน่อยCold Steel Verdict ก็เป็น Cold Steel รุ่นใหม่ออกมาปีที่แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ออกมาต่อท้าย Cold Steel Mini Recon คือ Mini Recon ราคาอยู่ประมาณหนึ่งละตัวนี้ก็ออกมาทาบ Mini Recon เลยนะฮะ เป็นยังไง back lock เบานะครับ back lock ที่เบาแล้วก็ ดันเปิดง่ายๆมีดขนาดผมเรียกมันขนาดเล็กแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้หนามากเน้นน้ำหนักเบา นี่ เน้นน้ำหนักเบาแล้วก็ใช้งานได้สะดวกไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ประมาณนี้มันจะมีรูปทรงของใบอยู่ประมาณ กี่แบบวะ4แบบมั้ง นี่มันจะเหมือนกันหมดเลยนะต่างกันที่ใบ วัสดุจะเป็น 4116 8CR 13 MOV เหล็กพื้นฐานที่สุด นี่นะฮะ ออกตัวนี้มาคือเหล็กคือง่ายรับง่ายนะครับแล้วก็เป็นเบอร์ที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นมองซ้ายมองขวาเบอร์ไม่ซ้ำกันด้วยไม่เหยียบตีนกันอยู่ในสังคมได้ถ้าเหยียบตีนกันเขาจะถาม เหล็กสเปคเบอร์ไหนอ่ะก็พอๆกับไอ้นี่แหละนะฮะ นี่ราคาเดียวกันด้วยนะชนกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ ใบมีดตอนนี้ที่มีคือใบ spear point กับใบที่เป็นทันโต เหตุใดเล่าเจ้าถึงต้องซื้อรุ่นนี้ ข้อที่หนึ่งของแท้ <laughs> ข้อที่สอง มันเป็นโมเดลใหม่นะฮะ มันเป็นโมเดลใหม่ข้อที่สามน้ำหนักมันเบาดีนะครับกับคลิปซ้ายขวาได้นะครับคลิปมันก็เป็น tip up นี่ ดีไซน์มัน basic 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 อ่ะถ้าคุณต้องการอะไรที่มันแบบพื้นๆ plain ๆอ่ะไม่ต้องอะไรมากประกับก็จะเป็นพวก FRN เป็น ไนลอนไฟเบอร์กลาส เนี่ยก็จับหนึบมือใช้งานได้ทั่วไปเลยถือว่าเป็นมีดเริ่มต้นเลยคุณไปเทียบกับพวกตระกูล Tenacious ถ้า Kershaw ก็ตระกูล CQC เนี่ย ได้เลยนะฮะมันอยู่ในคลาสนั้นน่ะ นี่เปิดปั๊บ นี่ถ้าคุณชอบ black lock นี่นะฮะ ถ้าคุณชอบใบแบบตอนนี้มี spear point กับ tanto นี่มันมี clip point ด้วย นี่ ซื้อไปเล่นได้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะ มีดเอาไว้เฉือนอย่าไปงัดแงะแกะเกาแล้วคุณจะบอกว่าโอ๊ยไม่ดีเลยไม่ได้มีดมันเอาไว้เฉือนไม่ได้เอาไว้งัดถ้างัดไปซื้อค้อนซื้อชะแลงนะครับ ที่มันพังส่วนใหญ่ใช้งานผิดประเภท แล้วก็ทำตกตอนเมา นี่ เปิดได้ทั้งมือซ้ายมือขวาน้ำหนักไม่เยอะนะครับ ผมว่ามันเป็นรุ่นที่มาทดแทนในตำแหน่งของ Mini Recon และผมเชื่อว่า Mini Recon กำลังจะเปลี่ยนเหล็ก มันเลยออกรุ่นนี้มาแทนในตำแหน่งราคา เท่ากันนะฮะถือว่าเป็นมวยระดับเริ่มต้นของพวกหลายๆแบรนด์ก็แล้วกันนะครับไปเทียบกับพวก Tenacious พวก Rat 1 Rat 2 พวก Kershaw เหล็กสเปคจะคล้ายๆกันนะครับนี่ก็ลงมาเตะในตลาดนี้เหมือนกัน นี่ เท่านั้นเองเหมาะสำหรับคนที่ ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอย่างที่ผมบอกนะมันคือสินค้าฟุ่มเฟือยถ้าคุณมีความรู้สึกว่า มันไม่จำเป็นคุณตัดออกไปก่อนเลยฮะเพราะคนเราไม่จำเป็นต้องมีมีดพับก็ได้นะฮะแต่จำเป็นต้องมีตังกินข้าวก่อนมีตังจ่ายค่าเน็ต จำเป็นอยู่นะเรียงลำดับไม่ถูกนะ ค่าข้าวค่าเน็ต ค่าโทรศัพท์ ค่านวด อุ้ยเยอะเลย <laughs> แล้วก็เรียงมาจะเป็นมีด นะฮะคุณเรียงลำดับให้ถูกนะไม่งั้นคุณจะผิดแล้วคุณจะเสียดายนะครับต้องเรียงลำดับให้ถูกก่อน เพราะหลายๆคนก็จะมาถามผมนี่แหละว่า ซื้อรุ่นไหนดีครูผมก็ถามว่าจะซื้อไปทำอะไร อยากได้รุ่นไหนก็ซื้อไม่ต้องสนใจหรอกไม่ได้สนใจใครเลยสนใจอะไรบ้าง เพื่อนมันบอกว่าหาแล้วแคร์เพื่อนอีกแล้วตังใครตังมึงเนี่ยแคร์เพื่อนอีกแล้วเพื่อนมันบอกว่าอันนี้เพื่อนคนนี้บอกว่าอันนี้อันนั้น คุณก็ต้องค่อยๆตัดสินใจเอาเว้ยถ้าเกิดคุณแบบเฮ้ยเพื่อนมันว่าอย่างนี้ไม่กล้าแหกกฎอ่ะก็ต้องซื้อตามมันถูกไหมตัดสินใจได้เลยไม่ต้องคิด เพื่อนมันบอกว่า Kershaw มันดีก็ Kershaw เอาแคร์เพื่อนไหมล่ะแต่ผมอยากได้Spyderco คุณก็ต้องไปชั่งน้ำหนักเขาแล้วล่ะว่าคุณจะแคร์ใครจะแคร์เพื่อนบ้างหรือจะแคร์ตัวคุณเอง ใช่ไหม ซื้อ Verdict ไปมันไม่โก้ ปัญหาอยู่ที่ความโก้ก็ไปหาให้เจอว่าความโก้ของคุณมันคืออะไรใช่ไหม นั่นแหละไม่งั้นเดี๋ยวทุกข์ตายห่าเลย นะฮะ นี่ ก็วันนี้สั้นๆแค่นี้นะครับก็มารีวิว Verdict ให้ดูนะก็มีอะไรเด่นๆไหมมันก็ไม่เด่นนะมันก็เป็นแค่ของใหม่ที่ใครที่ถ้าคุณยังไม่มีอ่ะมันก็น่าสนใจอยู่แล้วเพราะคุณไม่มีไงแต่ถ้าแบบเฮ้ยมันต่างจากชาวบ้านเขายังไงล่ะ ถ้าต่างนะคือตัวนี้คือปลายทันโตะยี่ห้ออื่นมันไม่มีถ้าปลายทันโตะที่สวยอ่ะของ Cold Steel อันนี้ในมุมผมนะแต่ปลายทันโตะ CQC 7K มันก็มี ของเคอร์ชอเหล็กก็คล้ายๆกันอ่ะแต่ปลายทันโตะก็เดี๋ยวถ้าสนใจเดี๋ยวถ่ายรูปไปดูนะแต่ถ้าเฮ้ยทันโตะที่สวยผมว่าของ Cold Steel มันสวย นะฮะ เท่านั้นเองแต่โอ้ยไม่เห็นชอบเลยกูผมชอบเสียเปรียบพอว่าอ้าวแล้วแต่นายถูกป่ะก็เลือกบริโภคเอาก็ชอบแบบไหนนี่ก็หาจุดขายมาให้ดูว่าถ้าชอบทรงแบบเนี้ยผมว่า Cold Steel มันสวยแต่ถ้าชอบดอก point clip point ยี่ห้ออื่นมีให้เลือกนะฮะเช่น อย่างเงี้ยอย่างนี้ clip point อย่างเงี้ย ยี่ห้ออื่นก็มีให้เลือกถ้าคุณดูแล้วมันงามตาดีคุณชอบแบบไหนคุณก็ซื้อแบบนั้นนะครับคุณไม่ต้องสนใจอะไรแล้วนะครับต้องสนใจอะไรแล้วก็อย่างที่บอกแหละกูมาครึ่งชีวิตแล้วกู ไม่ค่อยสนใจหรอกอยากทำได้ทำตื่นมาได้อีกวันหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับ